بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงสู่แด่ผู้ชมทางบ้านทุกท่านพี่น้องครับเรายังอยู่ในเรื่องของการละหมาดสุริยคราสจันทรคราสนะครับเมื่อตอนที่แล้วนั้นเราจบตรงที่ว่า ช่วงเวลาของการละหมาดสุริยคราสจันทรคราสนั้น ให้เริ่มนะครับตั้งแต่ การ เริ่ม ต้นของสุริยคราสหรือจันทรคราสนะครับก็คือให้เริ่มตั้งแต่เมื่อมันเริ่มมืดเลยนะครับแล้วก็ไปจนกระทั่ง จนกว่ามันจะสว่างนะครับ ต่อไปนะครับวะลาตุกฎอศอลาตุลกุซูฟิ บะดัตตะญัลลี ลีฟาวาติมะฮัลลิฮาเขาบอกว่า และ ไม่ ต้องกอฎอใช้การละหมาดสุริยคราสจันทรคราสหลังจากที่มันสว่างแล้วเพราะว่าถือว่าผ่าน ช่วงเวลาของมันไปแล้ว ฟะอินตะญัลลัลกุซูฟุ กับลาอันยะอะละมูบิฮิลัมยุศ็อลลูละฮ์นะแล้วถ้าหากว่า สุริยคราสหรือจันทรคราสนั้นมัน เสร็จสิ้นแล้วมันสว่างไปแล้วก่อนที่พวกเขาจะทราบ ก็ไม่จำเป็นจะต้องละหมาดเพื่อการดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกประโยคหนึ่งนะครับที่บอกว่าช่วงเวลาของการละหมาดนี้ต่อเนื่องจากเมื่อครั้งที่แล้วเราบอกว่าช่วงเวลาของการละหมาดก็คือให้เริ่มนะเริ่มมีปรากฏการณ์สุริยคราสจันทรคราสนะครับก็คือเริ่มมืดปุ๊บเนี่ยเราก็ ละหมาดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสว่างนะจนกว่ามันจะคลายพอมันคลายปุ๊บมันสว่างปุ๊บก็จบนะครับ แล้วถ้าหากว่าผ่านช่วงเวลาของไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีสุนนะให้กอฎอใช้นะไม่ต้องไปกอฎอใช้เพราะถือว่ามัน พลาดไปแล้วนะครับพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ วะซิฟะตุศอลาติลกุซูฟิอันยุศ็อลลียรักอะตัยนิ ยัจฮะรุฟีฮิมาบิลกิรออะติอะลัศศอฮีฮิมินกอลัยลอุลามะนะครับเขาบอกว่าและวิธีการละหมาดสุริยคราสจันทรคราสนั้น ให้เขาละหมาดสองรอกอะห์ โดยอ่านเสียงดังในสองรอกอะห์นั้นนะครับตามทัศนะที่ถูกต้อง จากทั้งสองทัศนะของ นักวิชาการนะครับอันนี้คือเริ่มต้นวิธีการละหมาดนะครับของ ละหมาดเริ่มต้นละหมาดสุริยคราสจันทรคราสตรงนี้เนี่ยพี่น้องต้องตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าใครที่เคยทำเนี่ยก็อัลฮัมดุลิลละห์เลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการได้ทำสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ มันดีกว่าการที่จะมานั่งนะครับ ฟังคำอธิบายชี้แจงวิธีการละหมาดเป็นไหนๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมอ่านเนี่ยนะครับ พี่น้องบางทีอาจจะเข้าใจบางทีอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าพี่น้องมีโอกาสได้ไปละหมาดครั้งหนึ่งเนี่ยพี่น้องจะจำไปจนตายเลยนะครับวิธีการง่ายๆนะครับเขาบอกว่าวิธีการละหมาดก็คือให้เขาละหมาด2รอกอะห์นะครับโดยใน2รอกอะห์นั้นให้อ่านเสียงดังทั้ง2รอกอะห์นะครับตามทัศนะที่ถูกต้องนะจาก2ทัศนะของบรรดานักวิชาการนะครับ วะยักเราะฟิรรอกอะติลอูลาอัลฟาติฮะตะ วะซูเราะตันตอวีละกะซูเราะติลบะกเราะติเอากอดริฮาแล้วก็ให้เขาอ่านในรอกอะห์แรก อ่าน ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์แล้วก็ซูเราะห์หนึ่งที่มัน ยาวบืดเลยนะครับเหมือนกับยาวเหมือนกับ ซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับหรือประมาณนั้นนะครับ ซุมมะยัรกะอุรุกูอันตอวีลันแล้วหลังจากนั้นให้รุกูนะครับ ยาวๆนะครับ ซุมมะยัรฟะอุเราะซะฮูวะยะกูลซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะร็อบบะนาละกัลฮัมดหลังจากนั้นให้เขาเงยศีรษะขึ้นนะครับจากรุกู แล้วกล่าวว่าซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะร็อบบะนาละกัลฮัมด บะดะ อิติดาลิฮิกะฆอยริฮามินัสศอลาวาตหลังจากที่เขา ยืน ตรงนะ เหมือนกับละหมาดเวลาอื่นๆนะครับ ซุมมะยักเราะอุลฟาติฮะตะ วะซูเราะตันตอวีละตันดูนัลอูลาบิกัดริซูเราะติอาลีอิมรอน หลังจากนั้นให้เขาอ่านฟาติฮะห์ แล้วก็ ซูเราะห์ หนึ่ง ซูเราะห์ใดที่มันยาวๆแต่ว่า สั้นกว่า นะครับ การอ่านแรกนะครับ ประมาณ ในปริมาณเท่ากับ ซูเราะห์อาลอิมรอน ซุมมะยัรกะอุฟะยุตีลุรุกูอะ นะหลังจากนั้นก็ให้เขา รุกูอะโดยรุกูอะยาวๆ วะฮุวะดูนัรรุกูอะอิลอาวลแต่ก็ ให้มัน น้อยกว่ารุกูอะแรกก็คือความยาวนั้นอะไรครับ น้อยกว่ารุกูอะแรก ซุมมะยัรฟะอุเราะซะฮูวะยะกูลุซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะฮ์ร็อบบะนาวะละกัลฮัมดฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮิมิลอัสสมา วะมิลอัลอัรฎิวะมิลอะมาชิตะมินชัยอินบะอ์ด หลังจากนั้นให้เขาเงยนะครับ จาก เงยศีรษะจากรุกัวแล้วก็กล่าวว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะ ร็อบบะนาวะละกัลฮัมดุฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบาเราะกันฟีฮ์ มิลอัสสมาอิวะมิลอัลอัรฎิวะมิลอะมาชิตะมินชัยอินบะนะ ซุมมะยัสญุดุซัจดะตัยนิตอวีละตัยนิหลังจากนั้นให้เขาสุญูด สองสุญูดซึ่งเป็นสองสุญูดที่ยาวๆนะครับ วะลายุตีลุลจุลูซะบัยนัสซัจดะตัยนิ แต่อย่าได้ นั่ง ระหว่างสองสุญูดนาน ซุมมะยุศ็อลลิรรักอะตัสซานียะตะกัลอูลาหลังจากนั้นก็ให้ ละหมาดรอกอะห์ที่สอง เหมือน รอกอะห์แรก บิรุกูไอนิ ตอวีไลนิวะซูญูไดนิ ตอวีไลนิ มิสลามาฟะอะลาฟิรรักอะติลอูลา ด้วยกับ สองรุกัวยาวๆ แล้วก็สองสุญูดยาวๆเหมือนกับที่เขาทำในรอกอะห์แรก ซุมมะยะตะชะฮะดุ วะยุซัลลิมหลังจากนั้นก็ ทำการตะชะฮุดแล้วก็ให้สลามนะครับ พี่น้องฟังที่ผมอ่านมาเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องพอจะเข้าใจหรือเปล่านะครับแต่ผมอธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่า ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ น่าเสียใจนะครับว่าบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยรณรงค์กันในเรื่องของการละหมาดจันทรคราสสุริยคราสนะครับตัวผมเองเนี่ย จะจำได้เลยนะว่า เริ่มได้ละหมาดครั้งแรกละหมาดสุริยคราสจันทรคราสเนี่ยมันครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือ ละหมาดจันทรคราสนะที่ผมมีโอกาสได้ละหมาดครั้งแรกเลยก็คือละหมาดจันทรคราสนะครับก็คือในเวลากลางคืนนะครับ เมื่อ ตอนที่ไปเรียนต่างประเทศแล้วนะครับ ก็คือ เป็นวัยรุ่นเข้าวัยหนุ่มแล้วนะครับอายุ18 ปีเข้าไปแล้วนะผมออกต่างประเทศครั้งแรกตอนอายุ18แสดงว่าที่ผมเล่าเนี่ยก็คืออยากจะคือให้ ต้องการให้ทราบว่า มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะว่าโอ้โห สุนนะอย่างหนึ่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยแต่ว่า เราไม่มีโอกาสได้กระทำจนกระทั่งนู่นนะครับ เมื่อไปต่างประเทศแล้วถ้าหากว่าไม่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศก็ยังไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ถึงจะได้ละหมาดนะครับอาจจะอายุสัก60เพิ่งจะได้มีโอกาสละหมาดสุริยคราสจันทรคราสซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับ อันเนื่องมาจากว่าสังคมเราไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่รณรงค์กันนะครับแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ มีหลายที่ด้วยกันเนี่ยที่รณรงค์กันเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่น้องมีโอกาสหรือว่าที่ไหนเขาประกาศละหมาดเนี่ยก็อย่าได้ละเลยโอกาสที่จะไปละหมาดร่วมกับเขาจะทำให้พี่น้องเข้าใจวิธีการละหมาดนะครับ แล้วอย่างซาบซึ้งแล้วก็จดจำไปนานเลยหรืออาจจะจดจำไปจนตายเลยซึ่ง มันง่ายกว่าการที่จะมาสอนด้วยกับการอธิบายด้วยกับคำพูดนะครับเพราะว่าการอธิบายด้วยกับคำพูดเนี่ย บางทีเราอาจจะไม่จำนะแต่พอไปเห็นปุ๊บไปทำปุ๊บเนี่ยทีเดียวจำเลยซึ่งมันก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไรนะครับก็คือ ละหมาด2 รอกอะห์นะครับ แล้วก็ในแต่ละรอกอะห์นั้น มี2รุกัวแล้วก็มี2สุญูดนะครับ แตกต่างจากละหมาดปกติทำยังไงบ้างครับแตกต่างจากละหมาดปกติตรงที่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยละหมาด2รอกอะห์ที่เราเคยละหมาดอย่างเช่นละหมาดซุบฮีนะหรือละหมาดซุนนะห์2รอกอะห์นะครับ หรือละหมาดวันศุกร์นะครับซึ่งมี2รอกอะห์เนี่ยนะครับ เราก็จะมี1รุกัวแล้วก็จะมี2สุญูดนะแต่ละหมาด นะครับสุริยคราสจันทรคราสเนี่ยนะครับ จะมี2รอกอะห์ และแต่ในรอกอะห์เนี่ยนะครับ จะมี2รุกัว แล้วก็2สุญูดนะครับ วิธีการก็คือ เรา เริ่มนะครับ ตักบีเราะตุลอิหรอมนะครับ อัลลอฮุอักบัรนะครับ แล้วก็ อ่านดุอาอิสติฟตาห์นะครับแล้วก็อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะ แล้วก็ อ่านฟาติฮะห์นะครับ พอเสร็จอ่านฟาติฮะห์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็อ่าน ยาวๆเลยนะครับเขาบอกเช่น อ่านซูเราะห์บะเกาะเราะห์เลยนะ คิดดูนะว่าบะเกาะเราะห์เนี่ยนะครับ ยาว52 ยุซครึ่งนะครับ50หน้ายาวบืดเลยนะครับ ซึ่ง พอ เสร็จแล้วเนี่ยก็รุกัวนะ อัลลอฮุอักบัรลงรุกัวพอรุกัวเนี่ยเขาบอกให้รุกัวยาวๆนะครับ ให้มันสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยกับที่เราอ่านยืนกันมาตั้งนานนะครับ แล้วพอเงยจากรุกัวมาปุ๊บเนี่ยซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะร็อบบะนาวะละกัลฮัมนะครับ ทำไงต่อครับ ไม่ต้องลงสุญูดนะครับ ละหมาดต่อ อ่านฟาติฮะห์ใหม่นะครับ แล้วก็อ่านซูเราะห์อีกนะแล้วก็ให้อ่านยาวๆเลยเขาบอกว่า สักประมาณอาลาอิมรอนเลยนะครับอาลาอิมรอนก็จะสั้นกว่าบะเกาะเราะห์หน่อยนะครับ แล้วคือทั้งจบแล้วก็ รุกัวใหม่อัลลอฮุอักบัรลงไปนะครับแล้วก็ซามิอัลลอฮุลิมันฮามิดะลงมาแล้วก็อัลลอฮุอักบัรลงสุญูดนะ สุญูดก็ให้สุญูดยาวๆเลยนะครับ ตัสบีฮ์เสร็จก็ขอดุอาให้มันยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ อัลลอฮุอักบัรขึ้นมานั่งนะ ไอ้ช่วงนั่งระหว่างสองสุญูดเนี่ย ให้นั่งสั้นๆนะครับอย่านั่งยาวมีไอ้นั่งระหว่างสองสุญูดนี่อย่างเดียวนะครับที่ มีนั่งระหว่างสองสุญูดนะครับ อย่างเดียวนะที่ อีกอย่างนึงก็คือ ช่วงยะติดาลนะครับ ก็อาจจะไม่ยาวมากนะครับยะติดาลกับนั่งระหว่างสองสุญูดเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องยาวนะครับแต่ว่ารุกัวกับสุญูดเนี่ยให้ยาวนะ พอนั่งนะครับนั่งเสร็จแล้วปุ๊บก็ ตักบีรลงสุญูดอีกแล้วก็ให้สุญูดยาวอีกนะก็จะได้ครบ สองรุกัวแล้วก็สองสุญูดนะครับอันนี้รอกาตแรกพอรอกาตที่สองขึ้นมาปุ๊บเขาบอกว่าให้ทำเหมือนรอกาตแรกก็คือ ให้อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์แล้วก็ ให้อ่านซูเราะห์ได้อีกยาวๆนะแต่ว่าไอ้ความยาว ของการอ่านแต่ละครั้งเนี่ยให้มัน ลดหลั่นลงมานะครับ การอ่านครั้งแรกก็ยาวบืดเลยนะครับการอ่านที่สองก็ยาวแต่ว่าสั้นกว่าการอ่านครั้งแรกการอ่านครั้งที่สามก็ยาวแต่ว่าสั้นกว่าครั้งที่สองการอ่านครั้งที่สี่ก็ยาวแต่ว่าสั้นกว่าครั้งที่สามให้มัน ค่อยๆอะไรครับสั้นลงมาสั้นลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นอาจจะถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ว่าให้เริ่มหนักก่อนแล้วก็ค่อยๆเบาลงเบาลงมานะสรุปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะอะไรครับใช้เวลาที่ยาวมากเลยนะครับจนกว่าคือถ้าหากว่าสุริยคราสจันทรคราสมันกินนานเนี่ยก็ต้องอะไรครับก็ต้องอ่านให้นานนะครับอ่านตามความยาวของ สุริยคราสจันทรคราสเลยนะครับชนิดที่ว่านะถ้าหากว่ามันกินน้อยนะครับเขาบอกช่วงเวลาก็คือขึ้นอยู่กับ ไอการความมืดนะของสุริยคราสจันทรคราสนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันยิ่งยาวเท่าไหร่ที่มันมืดนานเท่าไหร่เราก็กะให้มันยาวๆไปเลยอันนี้คือสุนนะที่แท้จริงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกระทำและบรรดาซอฮาบะห์กระทำนะครับแต่บ้านเราเนี่ยนะครับ บางที่เนี่ย ก็ พอรู้ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็พอนัดกันมานัดหมายกันปุ๊บเนี่ยนะครับ บางทีผู้นำ แต่ผู้นำในหมู่เก็บนั้นก็อาจจะบอกอิหม่ามเลยอิหม่ามไม่ต้อง เอามากนะแค่พอหอมปากหอมคอพอนะ หรือว่าเอาสั้นๆพอนะบางทีเราละหมาดกัน5 นาทีเสร็จแล้วสุริยคราสจันทรคราสซึ่ง มันไม่ได้ อรรถรสของการทำอิบาดะห์ที่แท้จริงนะครับผม จำได้ว่าครั้งแรกที่ผมละหมาดจันทรคราสตอนที่ไปต่างประเทศตอนที่เรียนตอนนั้นเรียนอยู่ที่ประเทศกาตาร์เนี่ยนะครับ ครั้งแรกเลยที่พอรู้ข่าวว่าจะมีละหมาดจันทคราสปุ๊บเนี่ยโหดีใจมากเลยนะครับเพราะว่าเกิดมาในชีวิตไม่เคยละหมาดเลยนะครับรีบเลยนะครับพอเขาเตือนไปเลยนะครับแต่พอไปปุ๊บเนี่ยพอละหมาดไปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ย เราก็ยังไม่เคร่งครัดกับเรื่องของการทำอามัลอิบาดะห์มากนักนะครับ ก็มีความรู้สึกกระสับกระส่ายเลยนะครับละหมาดไปโอ้โหละหมาดไปคิดในใจไปว่าโหรู้อย่างนี้มาท้ายๆก็ดีมาท้ายๆก่อนที่อิหม่ามจะรุกัวแรกก็ดีนะครับเพราะว่ามันยาวจนกระทั่งเราเหนื่อยเลยนะครับอันนี้ คือความเป็นจริงนะครับ ที่ชาวอาหรับเขาที่เขาเคร่งครัดในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วพวกเขาเนี่ยเป็นกลุ่มชนที่เขา อ่านกุรอานท่องจำกันได้มากอยู่แล้วนะครับหรือบางคนบางที่เขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ท่องจำเขาก็ ใช้วิธีการนะอิหม่ามเขาอาจจะเปิดนะครับ เปิดกุรอานอ่านกันเลยนะครับเพื่อที่จะได้ให้ได้ยาวๆตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแต่อย่างบ้านเราเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้ถึงขนาด นั้นนะครับที่เราบอกว่าการอ่านครั้งแรกเท่ากับซูเราะห์บะเกาะเราะห์ก็คือเท่ากับแค่ครั้งอันแรกการอ่านครั้งแรกอย่างเดียวเนี่ยล่อไป50หน้าแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ทั้ง3การอ่านเนี่ยบางทีอาจจะเป็น100หน้าเลยนะครับหรือมากกว่า100หน้าเลยนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยนะครับ สักแค่ ยุสเดียวเนี่ยก็ คงจะ ระส่ำระสายกันแล้วนะครับแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ก็พยายามทำสุนนะให้มันได้มากที่สุดก็แล้วกันนะครับเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้นะว่าซัดดิดูวะกอริบูนะก็คือเวลาจะปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบีเนี่ยก็คือซัดดิดูคำว่าซัดดิดูเนี่ย มันแปลว่าการเล็งให้ตรงนะครับ ก็คือเอาให้มันตรงๆกับสุนนะของท่านนบีที่สุดนะหรือถ้ามันตรงเป๊ะไม่ได้เนี่ยก็เอาให้มันใกล้เคียงก็แล้วกันนะ อย่าให้มันห่างไกลกับสุนนะของท่านนบีมากนักนะครับอย่างเช่นบางที่ละหมาดกันนะจัด เรียกนะครับ ปรึกษาหารือกันนะครับรู้ว่าจะเกิดจันทรคราสสุริยคราสนะครับบางที่เนี่ยประชุมปรึกษาหารือกันอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ตกลงกันว่าจะมีการจัดละหมาดสุริยคราสจันทรคราสนะแต่ปรากฏว่าพอละหมาดไปอิหม่ามอ่าน5นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านอะไร ซับบิฮิสมาร็อบบิกัลอะลาเงี้ยวัดดุฮาเงี้ยนะครับ5นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับมันอันเนี้ยมันห่างไกลจากสุนนะของท่านนบีมาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหลือเกินครับห่างไกลจากที่ท่านนบีบอกว่าซัดดิดูวะกอริบูเอาให้ตรงเล็งให้ตรงหรือว่าเอาให้มันใกล้เคียงนะ แต่ว่าถ้าเราอ่านแค่5นาทีเนี่ยโหย มันห่างไกลหลายหลายกิโลเมตรเลยนะครับ ไกลจากสุนนะของท่านนบีมาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ช่วงตัวเลยเป็น ถ้าคิดเป็นระยะทางมันก็คงจะหลายไมล์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณากันสักนิดหนึ่งนะครับสบัดอดทนกันสักนิดหนึ่งนะครับและปีหนึ่งมันไม่ได้เกิดบ่อยนะครับอาจจะปีละครั้งหรืออาจจะหลายปีครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นก็ต้อง พยายามที่จะทำตามสุนนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็อดทนนะครับแล้วก็ชี้แจงทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องนี้สักนิดหนึ่งให้คนนั้นมีความอยากนะครับที่จะทำตามสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ต่อไป ฮาดีซิฟะตุศอลาติลกุซูฟนะเขาบอกว่านี่คือวิธีการละหมาดนะกุซูฟนะก็คือการละหมาดสุริยคราสจันทคราสนะกะมาฟะอะลาฮารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำเอาไว้นะครับ วะกะมารูยะซาลิกะอันฮุมินตุรุกนะครับ แล้วก็เหมือนกับที่ถูกรายงาน เหมือนกับที่สิ่งดังกล่าวนั้นได้ถูกรายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากทางสายหลายจากหลายสายรายงานด้วยกันนะครับ บะดูฮาฟิศซอฮีไฮนี่นะครับบางสายรายงานนั้นก็อยู่ในซอฮีไฮนี่นะครับก็คือซอฮีฮ์บุคอรีกับมุสลิม มินฮาเช่นมารวัตอาอิชะตุรอฎิยัลลอฮุอันฮาเช่นสิ่งที่ท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้รายงานไว้ว่าอันนัชชัมซะคุซิฟัตอะลาอะฮดิรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ดวงอาทิตย์นั้นนะครับดับนะครับก็คือเกิดสุริยคราสในยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะคอรจะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ออกมานะครับฟะกอมะวะกับบะรวะซัฟฟันนาสุวะรออะแล้วท่านก็ยืนขึ้นแล้วก็ตักบีรแล้วผู้คนก็จัดแถวอยู่ข้างหลังท่าน ฟักตะรออะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกิรออะตันตอวีละ แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็อ่านนะด้วยกับการอ่านที่ยาวบืดเลยนะครับฟะรอกะรุกูอันตอวีลันและหลังจากนั้นท่านก็ รุกัวนะฟะรอกะรุกูอันตอวีลันรุกัวด้วยกับการรุกัวที่ยาวนะครับ มากนะครับ ซุมมะรอฟะเราะซะฮูแล้วหลังจากนั้นท่านก็เงยศีรษะของท่านขึ้นฟะกอลแล้วท่านก็กล่าวว่าซะมิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะร็อบบะนาวะละกัลฮัมด ซุมมะกอมะฟักตะรอ กิรออะตันตอวีละตันฮิยะอัดนามินัลกิรออะติลอูลาและหลังจากนั้นท่านก็ยืนขึ้นแล้วก็อ่านอย่างยืดยาวอีกนะแต่ว่ามันก็ยังสั้นกว่าในการอ่านครั้งแรก ซุมมะกับบะรอฟะรอกะรุกูอันตอวีลันฮุวะอัดนามินัรรุกูอิลอาวลและหลังจากนั้นท่านก็ตักบีรนะครับก็คืออัลลอฮุอักบัรนะครับ แล้วก็รุกัวอย่างยืดยาวเลยแต่ก็ยัง สั้นกว่ารุกัวครั้งแรก ซุมมะกอลหลังจากนั้นท่านก็กล่าวว่าซามิอัลลอฮุลิมันฮะมิดะ ร็อบบะนาวะละกัลฮัมดนะ ซุมมะซะญัดหลังจากนั้นท่านก็ลงสุญูดนะครับ ซุมมะฟะอะลาฟิรรอกอะติซานีมิสลาซาลิกและหลังจากนั้นท่านก็ทำในรอกอะห์ที่สองเหมือนกับ สิ่งดังกล่าวก็คือเหมือนกับในรอกอะห์แรกฮัตตัสตักมะลาอัรบะอะรอกะอาตินวะอัรบะซะจดาตินจนกระทั่งท่านทำ ครบถ้วนสี่ รุกัวแล้วก็ สี่สุญูด วันจละติชชัมสุกับลาอันยันซอริฟแล้วก็ ดวงอาทิตย์ก็สว่างก่อนที่ท่านจะ เสร็จสิ้นนะครับ มุตตะฟะกุนอะลัยฮินะครับ วะยุซันนุอันตุศ็อลลาฟีญะมาอะห์แล้วก็มีสุนนะห์ให้ทำการละหมาดเป็นญะมาอะห์นะครับก็คือละหมาดรวมกันนะครับเป็น หมู่นะครับ ลิฟิอะลินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กระทำเช่นนั้นนะครับ วะยะจูซุอันตุศ็อลลาฟุรอดากะซาอิรินนาวาฟิลิลากินนะฟิอะละฮา ญะมาอะตันอัฟฎอล แล้วก็อนุญาต ให้ทำการละหมาด ตามลำพังได้นะครับ เหมือนกับ การละหมาดนาวาฟินหรือละหมาดนาฟิละห์ นาฟิละห์คือละหมาดซุนนะห์ต่างๆนะแต่ถ้าว่าการทำ มันก็คือการทำละหมาด สุริยคราสจันทรคราสเป็นญะมาอะห์นั้นประเสริฐกว่านะครับ วะยุซันนุอันยะอิซัลอิมามุนนาสบะดะศอลาติลกุซูฟ วะยุฮัซซิรุฮุมมินัลฆอฟละติวัลอิฆติราร แล้วก็มีสุนนะห์ ให้อิหม่ามนั้น ทำการอบรมนะครับสั่งสอนผู้คนหลังจากละหมาดสุริยคราสจันทรคราสแล้วก็ เตือนพวกเขาให้ระวังการเผลอเรอและการทะนงตนนะครับ วะยะมุรุฮุมบิลอิกซาริมินัดดุอาอิวัลอิสติฆฟาร์และก็สั่งใช้พวกเขาให้ทำการขอดุอาวิงวอนขอดุอาและขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากๆนะครับวันนี้ก็ด้วยกับเวลาอันจำกัดนะครับเราก็ยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Syahadah menyinar kalbu, murni seharum namamu. Hadirnya di celahan kekalutan kalbumu itu.